เตรียมน้ำยำเสร็จนะคะ น้ำยำเราก็ปรุงเลยค่ะ เราจะเอารสไหน นะคะ รส แบบชอบนะคะ เมื่อน้ำยำเสร็จแล้วเราก็เอานำมะม่วงนะคะ ลงไปคลุกกับน้ำยำ เราจะได้รสเปรี้ยวของมะม่วงนะคะ มะม่วงนี้จะใช้มะม่วง วันนี้ใช้เขียวเสวยนะคะ ถ้ามะม่วงแก้วนี่จะออกเปรี้ยว เกินไปนะคะ ใครที่ชอบเปรี้ยวนำก็ใช้มะม่วงแก้วได้ มะม่วงแรด อันนี้เขียวเวยนี่ก็จะออกเปรี้ยวนิดหน่อยนะคะ แต่ก็จะให้ความอร่อยของ เนื้อและรสชาติของมะม่วง มากกว่า คลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้เข้าเครื่องนะคะ สีสันก็ ยั่วๆน้ำลายแล้วเนาะ อยากกินยำวันนี้อยากกินยำ เราก็จะเตรียมปลากรอบนะคะ แล้วก็จะนำปลากรอบที่เราเตรียมไว้ เทลงไปในเครื่องที่เรา คลุกเคล้าแล้วนะคะ เทลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็คลุกนิดหน่อย คลุกให้เข้ากันนิดหน่อยนะคะ เพราะปลานี่จะกรอบอร่อยอยู่แล้ว จะเป็นปลาเกล็ดแก้วนะคะ แล้วก็ปลา ตัวเล็กๆใสๆ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรนะคะ เป็นปลาทะเล ปลากรอบแก้ว แล้วก็มีปลาจริงจังสามรส คลุกเสร็จ เราก็ เติมความอร่อยด้วย ถั่วทอดนั่นเองนะคะ จะได้เพิ่มความมัน เข้มข้นของ ถั่วทอดเข้าไปก็จะเป็นยำประกอบมะม่วงสามรสเลยนะคะ มีทั้ง เปรี้ยวหวานมันเค็มนะที่จริงอ่ะมันก็มีหลายรสนะเกิน3รส มาค่ะเพื่อนๆมากินยำประกอบวันนี้กินยำเล่นๆ เสร็จแล้วหน้าตาออกมานะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ